สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะต่ายก็จะพาทุกคนนะคะ มาอัปเดตนะนี่ค่ะ เป็นน้ำหมักปลีกล้วยค่ะที่ได้ทำนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะต่ายหมักครบ2สัปดาห์แล้วค่ะ นั่นก็คือ 14 วันนั่นเองนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆนะ นี่ค่ะ คือลักษณะของน้ำหมักปลีกล้วยที่เราหมักครบอายุแล้วนะคะ สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ค่ะ บางทีนะคะเราจะเห็นว่ามีราขาวๆเกิดขึ้นนะ แบบนี้ค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะคะ ราขาวที่เกิดขึ้นนั้น ถือเป็นราดีนั่นเองค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป็นน้ำหมักปลีกล้วยค่ะ เดี๋ยวพามาดูนะคะ น้ำหมักตัวนี้เนี่ย แม่ของเพื่อนต่ายนะคะ เขาแนะนำมานะ บอกว่าใช้ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็จะนำไปราดรดนะคะ ต้นถั่วฝักยาวที่ปลูกไว้ค่ะ อัตราการใช้นะคะ ทุกคนต่ายก็จะตักมาเนี่ยประมาณ 100 ml นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ 100 ml แบบนี้ผสมกันกับ บัวรดน้ำนะคะต่ายกะกะเอานะคะ ไม่ต้องเป๊ะก็ได้เนาะกะเอาค่ะ แล้วก็นำไปราดรดได้เลยค่ะ ทางนี้นะคะก็เป็นถั่วฝักยาวนะที่ปลูกไว้ค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะราดรดนะคะบำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะใช้ได้กับพืชนะคะที่เป็นต้นกล้าเล็กๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่เป็นโทษต่อพืชค่ะ ระยะเวลาในการใช้นะคะต่ายจะทดลองใช้ 4-5 วันนะคะ ทุกคนแล้วต่ายก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าผลจากการใช้น้ำหมักปลีกล้วยนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้นถั่วฝักยาวนะคะ ที่ต่ายปลูกอยู่ทางนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังจากวันนี้เป็นต้นไปต่ายจะทดลองใช้น้ำหมักปลีกล้วยเพียงอย่างเดียวนะคะ จะพยายามไม่บำรุงสูตรอื่นนะ แต่ว่าต่ายก็มีการใส่ปุ๋ยคอกหมักลงไปด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือขาดไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ปุ๋ยคอกหมัก ปุ๋ยหมักใบไม้ ปุ๋ยหมักในตะกร้าเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมีก็ใส่ได้เลยค่ะ แต่สำหรับการราดรดนะคะ ปุ๋ยน้ำต่างๆที่จะใช้เนี่ย ต่ายจะไม่ใช้อย่างอื่นเลย จะทดลองใช้เป็นน้ำหมักปลีกล้วยเพียงอย่างเดียวนะคะ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะคะ ติดตามรอชมผลกันด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบนี้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวต่ายไปเติมมารดอีกรอบหนึ่งก่อน เพราะว่ายังไม่ครบนะคะ มีต้นถั่วฝักยาวทางนี้ด้วยเนี่ยค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ยังไม่โดนราดรดเลย แล้วก็ทางนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปใส่มาเพิ่มก่อนค่ะ นี่เป็นรอบ2แล้วนะคะ นี่ค่ะ กลิ่นนะคะ หลายๆคนกังวลว่ากลิ่นจะเหม็นนะคะ แต่รู้สึกว่าไม่เหม็นค่ะ หอมนะคะ กลิ่นของน้ำหมักปลีกล้วยหอมเลยค่ะ ไปราดรดกันค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคนสำหรับการรดน้ำนะคะ ต้นถั่วฝักยาวด้วยน้ำหมักปลีกล้วยค่ะ วิธีการทำนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะ ใครที่ยังไม่ชมนะคะ สามารถย้อนกลับเข้าไปชมวิดีโอก่อนหน้านี้ของต่ายได้เลยค่ะ การทำน้ำหมักปลีกล้วยนะ ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ